โอเคครับ เจอกัน กับเกม PB นะ นี่เพื่อนนะ โอ้ ไม่โดนนะ ไม่โดน <laughs> คุณแชป ไปไหนวะ แชป แชป อุ้ย คุณแชปนะฮะ อันหนึ่ง คุณแชปเขาเล่นเก่งหรือผมเล่นอ่อนก็ไม่รู้ ชักไม่ไหวแล้วนะฮะ ว้าฮ่าฮ่า คุณแชปได้ตายไปจากโลกนี้แล้วนะฮะ อู้หู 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 ไปแล้วรีบไปแล้วเดี๋ยวคุณแชปมันไม่เจอมาลอยหลังเราอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยหัวแตกอะ ไอ้ช็อต หัวแตกนะฮะโอ้โห เซ็งจุงเลย เซ็งจังเลย อุ้ยอุ้ย แหละ ลุงแจ๊บสมิธนะฮะ แชป SS ถึงผมจะดูเอาเปรียบไปหน่อยแต่ คลิปนี้ก็ทำให้เครื่องกระตุกใช้ได้เลย เฮ้ยยะ โอ้ พี่เชลบก่อนลบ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 โอ้ยเอเคดีดว่ะ เดินนะคุณแจ๊บสมิธ คุณ Chap Smith อะก็ล่วงไปแล้ว น่าสงสาร อุ้ยหัวจอยหัวแตก หัวแตก คุณ Chap Smith หัวแตกไปแล้วนะ ตอนนี้เราต้องนิ่งๆนะ ขออนุญาตนะฮะ โอเค 3 ทีแล้ว คุณแชมป์ ไม่อยู่นี่วะ คุณ Chap Smith อู้หู อุ้ย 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 ไม่เอา ไม่เอา อู้ โอ้ อัดใจว่ะ แทบตาย อ้าว หมดเวลา ครับ ก็ขอจบแค่นี้